สวัสดีครับ มหากรุง CHANNEL วันนี้ พามาดูขั้นตอนการทาสีสปอยเลอร์ รถ toyota รุ่นสามห่วงนะครับ นี่เดิมทีมันเป็นสีดำนะครับ ของที่จริงมันเป็นสีขาว ทารองพื้นเป็นสีดำอันนี้กำลังจะทา รองพื้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นสี รถนะครับ ผมเลือกที่จะใช้แปรงนะฮะในการ ทารองพื้นนะครับไม่ได้พ่นนะแต่ว่า final ครั้งสุดท้ายก็ต้องพ่นนะฮะ เพราะนั้นก็ ลองนี่ก่อนใช้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ใช้ง่ายๆอย่างนี้เลย ก็อย่างนี้มัน ถ้าจะให้ดีบางคนก็จะเอา กระดาษหรือว่าผ้าเทปอะไรมากันมันย้อยแต่นี่เราเชื่อในฝีมือนะครับเชื่อมันในฝีมือ ก็อย่างนี้ไปก่อน ครับผม เนี่ย ทาไปรอบหนึ่งแล้วฮะนี่รอบสอง ครับ เพื่อความสวยงามนะหรือเพื่อความเท่นะฮะ เรามีแปรงสองอันอันนี้เบอร์4นะครับ กับอีกอันหนึ่งคือ เล็กมากเลยนะฮะ เอาไว้แต้มตามมุม นี่ฮะ ตามมุม แต่ว่าแปรงมันต้องแช่น้ำนิดนึงให้มันแข็ง นะครับ นี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเสร็จแล้วจะมาให้ชมอีกทีนะฮะ หลังจากเสร็จแล้ว มหากรุง CHANNEL นะครับวันนี้พามาดูขั้นตอนการ ครับ ฝั่งนี้ครับผม เก็บขอบครับผม ทำง่ายๆครับผม ทำง่ายๆนี่นะครับผม ครับขอบคุณมากครับ